สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby t e l l a ทูกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง เล่ห์ร้ายสามีลวงรักใน อี พี ที่ สิบสามถึงสิบแปด เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะหมิ่นซีมาคุยกับลั่วเสวียน เขาอยากให้เธอปล่อยวางความแค้นที่มีต่อจือจิง ลั่วเสวียนกลับบอกว่า เขาไม่เป็นเธอ เขาไม่รู้หรอกว่า ความทรมานที่เธอได้รับนั้นมันเจ็บปวดมากแค่ไหน เธออยากให้จือจิงรับรู้ความเจ็บปวดเหมือนกับที่เธอได้รับ หมิ่นซีอยากให้ลั่วเสวียนเริ่มต้นชีวิตใหม่มากกว่าจมปลักอยู่กับอดีต เขาอยากให้เธอเซ็นใบหย่า หลักฐานในตอนนี้พวกเราก็มีพร้อมหมดแล้วหมิ่นซีรู้สึกว่าลั่วเสวียนเปลี่ยนไป แต่เขารู้ว่าคงไม่สามารถโน้มน้าวเธอได้ ในเวลาต่อมาเป็นจือจิ่งบ้างที่มาหาลั่วเสวียน เขาอ้อนวอนให้เธอค้ำประกันโปรเจกต์ เอ ไอ ที่กำลังจะทำร่วมกับหมิ่นซี อีกทั้งเขาอยากได้คนที่มีความรู้เรื่อง เอ ไอ ไปคุยกับหมิ่นซี ลั่วเสวียนเสนอว่าน้องสาวต่างแม่ที่เรียนอยู่เมืองนอกของเขามีความรู้เรื่องนี้ไม่ใช่หรอ เรียกเธอกลับมาสิ แน่นอนว่าจือจิงปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าเธอยังอยู่ต่างประเทศอยู่เลย แต่ความจริงแล้วในใจของเขา กลัวว่าน้องสาวคนนี้อาจจะมาแย่งตำแหน่งผู้สืบทอดตระกูลเหยียนไปจากเขา จือจิงเลยบอกว่าเขาจะหาทางอื่น วันต่อมาหลังจากที่ลั่วเสวียนตื่นนอนกำลังจะไปทำงาน เธอเจอเจเจียที่ชั้นล่างของบ้าน อีกฝ่ายบอกว่าคุณย่าให้เธอย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เพราะต้องดูแลเด็กในท้องอย่างใกล้ชิด สองสาวจึงต่อปากต่อคำกันเจเจียบอกว่าเด็กในท้องของเธอ ต่อไปก็จะได้รับทรัพย์สมบัติของตระกูลเหยียน ลั่วเสวียนตอบว่าอยากแบ่งทรัพย์สมบัติตระกูลเหยียนอย่างเท่าเทียมกันมันก็ได้อยู่นะ แต่มีเงื่อนไขคือ จือจิ่งต้องเป็นผู้สืบทอดของตระกูลเหยียน จากนั้นไม่นานอินเหอน้องสาวของจือจิ่งได้ปรากฏตัวในบ้าน จือจิ่งเพิ่งไปรับเธอมาจากสนามบิน สีหน้าของเขาบึ้งตึงตลอดเวลา คุณย่าดีใจมากเมื่อได้เจออินเหอหลานรัก ย่าแนะนำเจเจียให้อินเหอรู้จัก อินเหอที่ยังไม่รู้สถานะที่แท้จริงว่าเจเจียเป็นเมียน้อยของพี่ชาย ก็ทำตัวดีกับเธอ จากนั้นขอตัวไปดูงาน จือจิ่งมาหาเจเจียที่ห้องของเธอ ไม่คิดว่าเธอจะตามป่วนถึงบ้านของเขา จือจิ่งอยากสั่งสอนจึงบีบคอเจเจีย เธอดิ้นรนให้เขาปล่อย โชคดีที่คุณย่ามาเห็นเขาพอดี คุณย่าช่วยเจเจียไว้ได้ ด่าจือจิ่งว่าเป็นเดรัจฉาน เจเจียถือโอกาสฟ้องคุณย่าเรื่องที่จือจิ่งใช้ให้เธอไปเอาเด็กออก แน่นอนว่าคุณย่าโวยวาย เด็กคนนี้ถึงยังไงก็ต้องเก็บไว้ให้คุณย่า คุณย่าทำเป็นไม่สนใจจือจิ่งอีกต่อไป เลือกมาเอาใจเจเจีย คุณย่าพาเจเจียไปนั่งเล่นที่ชั้นล่างของบ้าน ไม่คิดว่าอยู่ดีๆลั่วเสวียนจะกลับมาพร้อมบอดี้การ์ดและไล่เจเจียออกไป บอกว่าบ้านนี้เป็นของเธอ เธอจะทำยังไงจะให้ใครอยู่ให้ใครไปก็ได้ คุณย่าแทบลมจับ อินเหอร่วมงานกับหมินซีอย่างเป็นทางการท่ามกลางความไม่พอใจของจือจิง หมินซีเห็นว่าตำแหน่งรองประธานเหยียนซื่อกรุ๊ปยังว่างอยู่ เลยเสนอว่าทำไมไม่ให้อินเหอรับไป จื้อจิ่งทำเป็นใจเย็นตอบว่าอินเหอยังเรียนอยู่ รอเธอเรียนจบก่อนเรื่องตำแหน่งรองประธานค่อยคุยกันก็ไม่เสียหาย แต่คุณย่าซึ่งคำนึงไว้แล้วว่า จื้อจิ่งไม่ใช่คู่ต่อสู้ของลั่วเสวียน เป็นอินเหอต่างหากที่ฉลาดหลักแหลม คุณย่ามาที่บริษัทสั่งให้จื้อจิ่งมอบตำแหน่งรองประธานให้อินเหอ จื้อจิ่งอยากค้านแต่ตัวเองไม่มีอำนาจจะไปขัดใจคุณย่า เขากลับมาหาเจเจียด้วยอารมณ์หงุดหงิด เจเจียบอกเขาว่า เธอไปเอาเด็กออกก็ได้ แต่เงินห้ามขาดแม้แต่แดงเดียว เรื่องสองปีนี้ของเขาเธอรู้หมดทุกอย่าง จื้อจิ่งเปลี่ยนท่าทีที่มีต่อเจเจีย เขาจะเอาเงินมาให้เธออย่างแน่นอน ในตอนนี้เขากำลังทำโปรเจกต์ เอ ไอ อยู่ เจเจียที่ฉลาดมากพอไม่หลงไปกับคำพูดของเขา เธอรู้ว่าเงินพวกนี้หากอยากได้มา คนที่เซ็นอนุมัติไม่ใช่เขาคนเดียวแต่มีอินเหอด้วย ขณะเดียวกันอินเหอกับลั่วเสวียนมาดีลกันเรื่องการโค่นล้มจือจิง แม่ของจือจิงทำไว้กับเธอเยอะ ขัดขวางไม่ให้เธอมีส่วนร่วมในธุรกิจของบ้าน หากไม่ใช่เพราะมีคุณย่าปกป้อง เธอคงถูกจัดฉากฆ่าตายไปแล้ว ดังนั้นเธอมีข้อแม้ว่าลั่วเสวียนจะทำอะไรยังไงกับใครก็ได้ แต่ห้ามมายุ่งกับคุณย่าลั่วเสวียนรับปาก จือจิงเดินกระวนกระวายอยู่ในห้องทำงาน เมื่ออินเหอมาเขาบอกเธอว่า เงินมัดจำค่าโปรเจกต์มินซีโอนมาให้แล้ว โปรเจกต์อื่นของบริษัทขาดเงินทุน จึงอยากขอโอนเงินมัดจำไปใช้ก่อน กฎระเบียบของบริษัทเรื่องโอนเงิน ต้องให้เขากับรองประธานซึ่งก็คือเธอเซ็นชื่อร่วมกัน การเงินถึงจะโอนให้ อินเหอเลือกไม่เซ็นเธอบอกว่า เขาเป็นประธานบริษัทเงินมัดจำก้อนนี้จะแบ่งยังไงก็เป็นเขาที่ตัดสินใจ ขอแค่รับรองว่าโปรเจกต์ของเธอจะดำเนินไปอย่างราบรื่นก็พอเงินจำนวน สิบ ล้านหยวนถูกโอนเข้าบัญชีเจเจีย โดยมีจือจิ่งเป็นผู้อนุมัติเพียงคนเดียว ก่อนที่เขาจะจับได้ว่าเจเจียแกล้งท้อง เธอหอบเงินจำนวน สิบ ล้านหยวนกลับบ้านนอกไปแล้ว มินซีเป็นคนคาบข่าวไปบอกเรื่องนี้กับคุณย่าถึงบ้าน คุณย่าจึงมาโวยวายจือจิ่งถึงบริษัท เร่งให้จือจิ่งนำเงินมาคืน ไม่อย่างนั้นเธอจะตัดจือจิ่งออกจากกองมรดกจือจิ่งบอกให้ย่าใจเย็นๆ เขาแต่งเรื่องขึ้นมาว่า โปรเจกต์จากปีที่แล้วขอเงินหมุนเวียนเขาก็เลยต้องนำเงินมัดจำไปโปะก่อน แต่ย่าไม่ได้โง่ดูออกว่าจือจิ่งกำลังโกหก จือจิ่งเลยหลุดปากเรื่องที่เจเจียจะทำแท้ง บังคับให้เขาโอนเงินให้ พอย่าได้ยินก็โมโหปี๊ดแตกเดินเข้าไปตีจือจิ่ง จือจิ่งบอกว่าเจเจียไม่ได้ท้องตั้งแต่แรกเธอโกหก คุณย่าที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีอยู่แล้วถึงกับเป็นลมล้มพับ ถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน หลานสองคนเป็นคนมาเฝ้าคุณย่า และดูเหมือนว่าคุณย่าจะให้ความสนใจอินเหอมากกว่า ด่ากราดจือจิ่งให้ไปนำเงินจากเจเจียกลับมา จือจิ่งไปตามหาเจเจียถึงบ้านของเธอ ครอบครัวของเธอกลับบอกว่าเจเจียไม่ได้กลับมาที่นี่นานแล้ว ทั้งที่ความจริง เจเจียแอบอยู่ในบ้าน จือจิ่งถูกขู่จนต้องเผ่นแนบกลับมา เขาจำใจนำบ้านไปจำนองในราคา สิบ ล้าน เจ้าหนี้บอกเขาว่ากำหนดคืนเงินคือ ห้า วัน ถ้าหลังจาก ห้า วันแล้วคืนเงินไม่ได้ บ้านหลังนั้นก็จะกลายเป็นของเจ้าหนี้ จือจิ่งตอบตกลงเพราะเขาไม่มีทางออกอื่นแล้วลั่วเสวียนเองก็ได้รับข่าวที่จือจิ่งยักยอกเงินออกไป เธอในฐานะผู้ค้ำประกันอาจต้องรับผิดชอบทางกฎหมายด้วยเช่นกัน ลั่วเสวียนใช้ให้คนของหมินซีที่มาแจ้งข่าวเธอไปตามหาที่อยู่บ้านเกิดของเจเจีย เมื่อได้มาลั่วเสวียนก็ไปหาเจเจีย เธอได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของเจเจีย คนในครอบครัวที่มักเอาเปรียบเจเจียไถเงินอยู่ตลอด ในระหว่างที่เจเจียนั่งร้องไห้ข่มความทุกข์ใจ ลั่วเสวียนเดินเข้าไปหาอีกฝ่ายบอกว่า มาวันนี้เพื่อเกลี้ยกล่อมให้เจเจียกลับตัว เงินบริษัทที่ยักยอกไปอยู่ที่เจเจีย เจเจียแซงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ลั่วเสวียนจึงนำคลิปที่เจเจียถอดปลั๊กเครื่องหายใจออกมาขู่ เธอจะไม่เอาความหากคืนเงินมาจื้อจิ่งนั้นเขากำลังร้อนใจ เขานำเงินที่กู้มาคืนโปรเจกต์ไปแล้ว แต่เงินงวดสองของหมินซีกลับไม่โอนมาสักที อินเหอบอกว่าฝ่ายเทคนิคเกิดปัญหานิดหน่อยคงเป็นอาทิตย์หน้า จื้อจิ่งตกใจมากเพราะกำหนดคืนเงินให้เจ้าหนี้คือวันนี้ แล้วเขาจะทำยังไง ไม่นานจากนั้นจื้อจิ่งก็ถูกเจ้าหนี้เรียกตัวไปพบ บอกว่าให้เวลาหนึ่งวัน หากจื้อจิ่งนำเงินมาคืนไม่ได้ คฤหาสน์หลังนั้นจะกลายเป็นของเจ้าหนี้ทันทีขณะเดียวกันลั่วเสวียนก็มาตีกอล์ฟกับอาเจ้า จือจิ่งไร้ซึ่งหนทางแล้วจึงมาหาเธอขอเงินจากลั่วเสวียน บอกว่ามีโปรเจกต์ที่กำลังขาดทุนหมุนเวียน ลั่วเสวียนบอกว่าเธอเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งในบริษัท หากจะยกเงินไปใช้ตามใจชอบ กรรมการย่อมไม่พอใจแน่นอน ดังนั้นเธอให้เขาไม่ได้อาเจ้าจึงเสนอเขาช่วยได้ เพียงแต่จือจิ่งต้องโอนหุ้นของเหยียนซื่อให้เขานิดหน่อย จือจิ่งเลยมาที่โรงพยาบาลขอร้องคุณย่าให้โอนหุ้นให้เขา คุณย่าบอกว่าไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาที่จะให้ จือจิ่งบอกว่าเขากลัวลั่วเสวียนจะฮุบบริษัท คุณย่าตอบว่ามีอินเหออยู่ไม่ต้องกังวล ทำไมถึงไม่เข้าใจบ้าง สิ่งที่ย่าทำไปทั้งหมดก็เพื่อให้เขากลายเป็นผู้สืบทอดตระกูล การตายของแม่อินเหอไม่เกี่ยวกับจือจิง เป็นย่าที่ทำทั้งหมด อินเหอกลับมาครั้งนี้ยังไงก็ต้องให้ความร่วมมือกับเธอ ต้องอดทนต่อความเกลียดชังที่เธอมีต่อจือจิงด้วย จือจิงรู้ว่ายังไงย่าก็ไม่มีทางโอนหุ้นให้เขาอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงบอกย่าเรื่องการจำนองบ้าน เมื่อย่ารู้ก็โมโหมากตีจือจิงพร้อมบอกว่าเขามันหลานทรพีจะไปไหนก็ไป ย่าเป็นลมล้มพับไปจือจิงเดินเข้าไปดู ก่อนจะคิดแผนชั่วได้ เขาปั๊มลายมือของย่าลงในเอกสารการโอนหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่รู้เลยว่าการกระทำของเขาทั้งหมดนั้นถูกบันทึกไว้ได้โดยคนคนหนึ่ง ลั่วเสวียนนำเสียงที่บันทึกได้มาให้อินเหอ อินเหอถึงได้รู้ว่าคนที่ฆ่าแม่ของเธอแท้จริงก็คือคุณย่า คนที่เธอนับถือและคิดว่าปกป้องเธอมาโดยตลอด คุณย่าที่ฟื้นแล้วรู้ข่าวว่าลั่วเสวียนกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของเหยียนซื่อจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาเจ้าโอนให้ ซึ่งได้รับมาจากจือจิงที่ขายหุ้น อีกทั้งลั่วเสวียนยังมีหลักฐานยักยอกเงินบริษัทของจือจิงอีกด้วย คุณย่าโมโหจือจิงมาก แต่เธอต้องคิดวิธีนำหุ้นคืนมาก่อน คุณย่าขอให้ผู้ดูแลพาเธอไปบ้านตระกูลลั่ว ขู่เอาหุ้นคืนจากลั่วเสวียนบอกว่าหุ้นนั้นตนไม่ได้ยินยอมเซ็นให้ ถึงยังไงตามกฎหมายก็ย่อมเอาคืนมาได้ ลั่วเสวียนตอบโต้ไปว่าถ้าเป็นอย่างนั้นดูเหมือนว่าจือจิงก็ต้องเข้าคุก คุณย่าบอกว่าอย่าให้มันเกินไป หมินซีที่นั่งอยู่บอกคุณย่าว่าลั่วเสวียนก็แค่ช่วยคุณย่าสั่งสอนจือจิ่งเท่านั้น คุณย่านำเจเจียมาเป็นข้อแลกเปลี่ยน ขอแค่เรื่องนี้จบเธอจะไปตามตัวเจเจียมาให้ คุณย่าส่งคนมาตามเจเจีย เมื่อเธอไม่ยินยอมก็ถูกวางยาสลบและพาตัวไป เมื่อฟื้นก็พบว่าตัวเองอยู่บนรถถูกมัดมือมัดเท้า เจียเจียจึงแอบเอาโทรศัพท์ซึ่งอยู่ใกล้มือพอดีแชร์ location ให้ลั่วเสวียน ซึ่งกำลังหยอกล้ออยู่กับหมินซีลั่วเสวียนนึกแปลกใจว่าทำไมเจเจียต้องแชร์ location ให้เธอด้วยลั่วเสวียนโทรหาเจเจียแต่อีกฝ่ายไม่รับ หมินซีจึงบอกว่าพวกเราควรออกตามหาเธอ เวลาผ่านไปจนมืดค่ำหมินซีกับลั่วเสวียนตาม location เจเจียมาจนถึงตึกแห่งหนึ่ง ทั้งสองคนเข้าไปในตึก หมินซีพาลั่วเสวียนไปแอบที่ห้องห้องหนึ่งให้เธออยู่ที่นั่น ส่วนเขาจะไปช่วยเจเจียเอง พอเจอเจเจีย หมินซีเข้าไปแก้มัดให้เธอจะพาหนี กลับถูกคนของคุณย่าจับได้ซะก่อน หมินซีบอกคนของคุณย่าว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย คนของคุณย่าจะโทรหาคุณย่า คิดไม่ถึงว่าเขาจะถูกเจเจียนำอิฐที่วางอยู่บริเวณนั้นทุบเข้าที่หัวจนสลบไป หมินซีบอกเจเจียว่า เจเจียเหลือเพียงทางออกเดียว คือเป็นพยานชี้ตัวคนร้ายให้พวกเขา จากนั้นหมินซีก็คิดได้ว่าลั่วเสวียนรอเขาอยู่ที่ชั้นล่าง เขารีบลงไปหาเธอเห็นว่าลั่วเสวียนมีเหงื่อออกท่วมตัวสลบไป เขาพาเธอส่งโรงพยาบาลด้วยความตื่นกลัวลั่วเสวียนฟื้นในวันต่อมาเธอถามหมินซีว่า เธอเป็นอะไรไป หมินซีตอบว่า หมอวินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคกลัวที่แคบ ถ้าอยู่ในพื้นที่ปิดและมืดก็จะหมดสติลั่วเสวียนถามว่าเขาเป็นคนมาส่งเธอหรอ หมินซีพยักหน้าและยิ้มให้ จากนั้นลั่วเสวียนถามถึงเจเจีย หมินซีตอบว่าเจเจียสภาพจิตใจไม่ค่อยดีอยู่ที่ห้องข้างๆลั่วเสวียนไปคุยกับเจเจีย ซึ่งอีกฝ่ายได้ระบายความในใจให้ฟัง เป็นเธอที่ผิดเองที่ไปหลงเชื่อคนพวกนั้น ในตอนนั้นเธอท้องจริงๆ กลับพบว่าตัวเองถูกหลอกใช้มาโดยตลอด จึงไปเอาเด็กออกคิดว่าจะเอาเงินสิบล้านนี้มาเป็นค่าชดเชยให้ตัวเอง แต่จริงๆ แล้วเธอไม่ได้แตะต้องเงินนี้เลยลั่วเสวียนบอกว่าคุณย่ากับจือจิงไม่ปล่อยเจเจียไปแน่นอน วันนี้เธอสามารถช่วยเจเจียได้ แล้วพรุ่งนี้ล่ะ อยู่ที่เจเจียตัดสินใจว่าจะเข้าพวกกับเธอไหม ในวันต่อมาเหยียนซื่อกรุ๊ปต้องพบกับความโกลาหลเต็มไปหมด มีนักข่าวมารอที่ชั้นล่างของบริษัท ถูกกรมสิ่งแวดล้อมระงับโปรเจกต์ เอ ไอ เนื่องจากปล่อยมลพิษมากเกินไป ถูกกรมสรรพากรตรวจสอบเรื่องภาษีและอีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งทำเอาจือจิงปวดหัวเป็นอย่างมาก ร้อนคุณย่าต้องมาจัดการ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย จนสุดท้ายคุณย่าช็อกหมอไม่สามารถช่วยไว้ได้ จือจิงล้มทั้งยืน ในตอนนี้เขารู้สึกโดดเดี่ยวมาก เมื่อกลับมาบริษัทก็ต้องพบกับอินเหอที่ก้าวขึ้นเป็นประธานบริษัทแทนเขา และยังได้รับหนังสือหย่าจากลั่วเสวียน จือจิงบอกว่าเขาไม่เซ็น หมินซีเลยขู่ว่า หากเขาไม่เซ็นเรื่องที่เขายักยอกเงินของบริษัทจะถูกส่งให้ตำรวจ ให้เขาเลือกเอาเองว่าจะเลือกทางไหน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ สิบสามถึงสิบแปด หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า